สองแสนสามเอ้ยสอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ พามาเอารถสามหกศูนย์ตัวใหม่นะ ได้มาสี่คันนะครับ ไมล์น้อยๆปีใหม่ด้วย รถหลักหมื่นกิโลเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเรียง ทีละคันเลยนะครับ นี่กำกำลังเตรียมตัวออกจากลานแล้ว คันนี้เลขไมล์สองหมื่นสามนะลูกค้าดูสภาพ วันนี้มารับรถนอกสถานที่ครับ พอดีคนขับไม่พอ เลยได้มามาเองนะครับ เมื่อกี้สองหมื่นสามมาดูคันนี้บ้าง ชุดเดียวกันเลยครับ เอาดูคันนี้บ้างเลขไมล์เป็นไงคันนี้ขอดูเลขไมล์นะครับคันนี้
สองหกเจ็ดสามแปด
สองหมื่นหกนะครับนี่ ดูสองหมื่นหกคันนี้สองหมื่นสามสองหมื่นหก ให้ดูสภาพ รุ่นใหม่ครับไฟโปรเจคเตอร์นะ ที่ใหม่ๆนะครับ ไม่น้อยนะยางนี่โดนยำแล้ว ไม่เหลือแล้ว ล้อเดิมรถเดิมๆครับ ดูคันนี้กันนะ คันนี้คันที่สามนะครับ เดี๋ยวชุดนี้จะไปเจอกันที่สาขาระยอง นะครับเดี๋ยวดูคันนี้ต่อ เดี๋ยวขอดูเลขไมล์นะครับ นี่ คันนี้สองหมื่นสี่ คันใน สวยๆนะครับ สองหมื่นสามสองหมื่นหกสองหมื่นสี่ นะครับ เดี๋ยวจับใส่ใช้ล่างแถมใช้ล่างให้นะครับ ชุดนี้ก็เดี๋ยวไปล้างที่สาขาระยองนะครับ คันนี้ผมขับกลับคันนี้ ยางก็โดนยำเช่นเดิมนะครับ ดูภายในครับ เลี่ยมกริบนะ น้องๆป้ายแดงเลยคันนี้ผมขับ คันนี้เลขมาอยู่ที่สองหมื่นห้านะโอ้โห แทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะแต่ยางนี่โดนยำแล้ว สี่คันนี้ก็ราคาเปิดไว้สองล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทนะ นะครับ เนี่ย เดี๋ยวลองราคาเดี๋ยวมาต่อรองที่หน้าเต็นท์ได้นะครับ อันนี้คือราคาเปิดไว้หน้าเต็นท์นะครับลูกค้า ทั้งสี่คันนี้เลยตอนนี้ก็ รอปล่อยรถอยู่ครับ ดูสภาพกิ๊บๆนะ เดี๋ยวไปล้างเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ยางก็โดนยำมาเรียบร้อยนะ ดูด้านท้ายครับนี่ สวยเลี่ยมมากเลยชุดนี้นะครับ นะ ราคาเท่ากันทุกคันนะครับ ใครหารถปีใหม่ๆ ISUZU สามหกศูนย์ นะครับ เตรียมตัวเลยครับไปรอที่ เชคแชมป์ สาขาระยองนะครับ หรือว่า เบอร์โทรนะติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่นะเบอร์พี่ทิพย์นะครับ คุยรายละเอียดสอบถามราคาค่าค่างวดได้หมดเลย นะครับสำหรับ สามสี่ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่สาขาระยอง นะครับขอตัวขับรถ ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ